สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Unlimited เรื่องเล่าข่าวดังกันอีกเช่นเคยนะคะ ความคืบหน้าล่าสุด ทนายสมเกียรติได้มีการแจ้งข่าวดี ให้กับ เอฟ ซี ของนายไชย์พล และมีการแจ้งข่าวร้าย ให้กับ เอฟ ซี ของนายไชย์พล โดยทนายสมเกียรติได้มีการพูดถึงคดี ที่ได้มีติดตัวกับนายไชย์พล หลายคดี โดยได้บอกว่า เรื่องที่หนึ่ง เรื่องคดีที่ได้มีปัญหากับนักข่าวช่องหนึ่ง ก็คือช่องอมรินทร์ที่ได้มีการถูกแจ้งข้อหาว่ามีการชิงทรัพย์ และมีการทำร้ายร่างกาย ซึ่งมีสองข้อหา และวันนี้ในคดีของการชิงทรัพย์ ทางพนักงานอัยการได้มีความเห็นว่า สั่งไม่ฟ้อง ไม่ใช่ศาลมีการสั่งยกฟ้อง และขณะนี้ก็ยังมีการรอเอกสารในการลงชื่อ ลงความเห็นของท่านผู้ว่า อยู่ในระหว่างการรอเอกสารจากทางจังหวัด ส่วนคดีในการทำร้ายร่างกายนักข่าว ได้มีการแจ้งข้อกล่าวหาว่ามีการทำร้ายร่างกาย จนเป็นอันตรายแก่ร่างกาย ปรากฏว่า ทางพนักงานอัยการเท่าที่ได้มีการแจ้งกับทนายสมเกียรติก็คือ ได้มีการสั่งฟ้องในการทำร้ายร่างกาย ไม่เป็นการทำร้ายร่างกายแต่เป็นการทำร้ายต่อจิตใจ เป็นละหุโทษ ซึ่งพูดง่ายๆการตบหลังสามทีมันไม่เป็นการทำร้ายร่างกายแต่เป็นการทำร้ายต่อจิตใจ ทำให้เขานั้นรู้สึกวิตกจริตวิตกกังวล รู้สึกใจเสียและรู้สึกไม่ดี เพราะฉะนั้นเรื่องของคดีในการทำร้ายร่างกายของนักข่าวจะเป็นคดีของการทำร้าย จิตใจ เป็นคดีละหุโทษเป็นคดีที่ทำร้ายร่างกายที่ไม่เป็นอันตรายต่อร่างกายแต่เป็นอันตรายต่อจิตใจ เรื่องที่สามเป็นเรื่องของคดีไม้มะค่าแต้ คดีไม้ท่อนหนึ่ง ไม้มะค่าแต้คดีนั้นได้อยู่ระหว่างอยู่ในชั้นศาลเพราะอัยการได้มีความเห็นในการสั่งฟ้อง และไชย์พลเองก็ได้มีการประกันตัวไป ในจำนวนเงิน หนึ่งแสน บาท ซึ่งคดีไม้มะค่าแต้ก็ได้มีการไปสู้คดีกันไป เรื่องที่สี่เรื่องของลานพญานาคพ่อปู่ปาริจิต และเรื่องของการเลื่อยไม้ก็เป็นคดีที่ห้าแต่ถือว่าเป็นคดีเดียวกัน เรื่องเลื่อยไม้เป็นเรื่องของต้นกฐิน และเรื่องการสร้างพ่อปู่ปาริจิต ขณะนี้อยู่ในระหว่างการพิจารณาของพนักงานอัยการอยู่ และทนายก็ได้มีการยื่นหนังสือไปขอความเป็นธรรมเรียบร้อยแล้ว เรื่องที่หกเป็นเรื่องของคดีพระพุทธชินราช คดีนี้ทางไชย์พลได้มีการแจ้งความเอาผิดกับคนที่ได้มีการไปใส่ความ ในข้อหาหมิ่นประมาทและพรบคอมพิวเตอร์ คดีอยู่ระหว่างตัวผู้ต้องหาเองอยู่ในระหว่างการตรวจสอบอาชญากรรม และทางตำรวจเองก็จะได้มีการส่งมาที่พนักงานอัยการ ในเร็วๆวันนี้ และอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของการแจ้งความเท็จ คนที่ถูกแจ้งความเท็จก็คือแตน และคดีนี้ก็มีเหมือนกันโดยตำรวจนั้นได้มีการสั่งไม่ฟ้อง และอัยการก็ได้มีการสั่งไม่ฟ้อง อยู่ในระหว่างการดำเนินการของแตนอีกทีหนึ่ง ซึ่งอยู่ในระหว่างการตัดสินใจของแตนว่าจะเอาอย่างไร และอีกเรื่องหนึ่งนั้นก็คือเรื่องกล่องดำ อยู่ในระหว่างการตรวจสอบของ เอ ไอ เอส อันนี้ก็คือข้อมูลจากท่านทนายสมเกียรติทนายของนายไชย์พลและนางสมพรกันนะคะ เรามาต่อกันที่ทางด้านของฝั่งโซเชียลกันต่อนะคะ หลังจากที่แต่แต่ได้มีการออกมาต่อว่า ให้กลุ่มกลุ่มนั้นกลุ่มนี้ ที่แต่แต่ไม่พอใจ ซึ่งชาวโซเชียลท่านนี้ก็ได้มีการโพสต์ข้อความ บอกให้แต่แต่ได้รับรู้ บอกว่า อวตารไอ้แต่แต่ที่สิงอยู่ในกลุ่มแหกตาดูขนาดผู้ชาย เขายังรับกับพฤติกรรมของแต่แต่ไม่ได้เลยถ้ายังหลงเหลือความเป็นลูกผู้ชาย ถึงแม้จะน้อยนิดก็เหอะ แล้วที่จะมีโอกาสบวชเรียน ก็หัดเอาคำสั่งสอน มาใช้บ้าง หวังว่าคงเข้าใจบ้างนะแต่แต่ ขออนุญาตสุดหล่อคอมเมนต์ที่เหมือนตบหน้าแต่แต่อย่างแรง โดยคอมเมนต์นี้ได้มีการคอมเมนต์ว่า เป็นผู้ชายควรจะให้เกียรติผู้หญิงด้วยครับแบบนี้โคตรที่จะไร้ค่ามากเสียดายที่ใช้คำว่า นาย แทนที่จะใช้นางสาวปากแบบนี้ บางทีการออกมาไลฟ์สดแล้วมานั่งวิพากษ์วิจารณ์ผู้หญิงนี้ ผู้ชายที่ดีเขาไม่ทำกันหรอกครับ ผมโคตรเสียดายที่ใช้คำว่านายจัง ดูเสียศักดิ์ศรีจริงๆมานั่งด่าผู้หญิง ไอ้คอสั้นอีกคนหนึ่ง ไอ้ธนันอะไรนี่แหละธนันทนัย มันเอาอะไรมาด่าผู้หญิงนักหนา มันด่าเพศผู้หญิงเหมือนกันกับเพศแม่ของมัน ปากคอเราะร้ายจริงๆเดี๋ยวก็หนีไปบวชเหมือนมหาอีกคนหลอกด่าไปด่ามาบาปกินหัว รีบไปบวชเลย ควรเคารพและให้เกียรติในความเป็นมนุษย์ซึ่งกันและกันหน่อยสิคุณ ไม่สมศักดิ์ศรีเลยที่มานั่งด่าผู้หญิงแบบนี้ ผมว่าควรหยุดไลฟ์สดคุณแต่แต่ ตอนนี้ดูไร้ค่ามาก ลงไลฟ์สดเมื่อไหร่กลับไปดูย้อนหลังในสิ่งที่คุณได้กระทำมันคุ้มค่าหรือไม่ที่มาด่าผู้หญิงหยาบคายขนาดนี้ ไอ้แต่แต่มันไม่มีจุดยืนคำพูดของมันว่าเป็นกลางการแสดงออกมาของมันชัดเจนมากในสอง ประเทศไทยไม่เจริญเพราะพวกอัปปีจังไรพวกนี้ พ่อแม่น้อง และพวกเราที่กำลังทวงความยุติธรรมให้กับน้อง อย่าไปให้ค่ากับพวกอัปปีจังไรค่ะ แกน่าจะเอาผ้าถุงคลุมหัวแล้วเดินแล้วล่ะ นับวันสันดานชั่วๆของแก ออกมาทุกวัน เหมือนกับสัตว์นรกตัวเมียเลยนะ ความเหี้ยของแกเนี่ย คนเขารู้กันหมดแล้ว ตอนนั้นมันบอกว่า after shock มันคงจะคิดว่าหวยคงออกที่แม่น้อง